สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องคนลูกลำชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปวิดีโอนี้เราไปติดตามรับชมในส่วนของกิจนิมนต์ของพระอาจารย์ธรรมษพงษ์ขันติโก และสามเณรน้อยตาทิพย์สำนักปฏิบัติธรรม พุทธอุทยานรัตนมณีอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ที่ได้รับกิจนิมนต์ให้ฉันภัตตาหารบ้านญาติโยมและโปรดญาติโยมเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ